ไกลแสนไกลออกไปทางตอนเหนือสุดของรัฐฉาน มีเมืองเล็กๆที่สงบงามอยู่เมืองหนึ่งชื่อเมืองปางซาย เมืองปางซายเป็นดินแดนแห่งป่าดงพงไพรและภูดอยสูงมีอาณาเขตติดต่อกับมณฑลยูนนานของประเทศจีนเมืองปางซายเป็นเสมือนถิ่นลี้ลับสุดขอบฟ้าเพราะเป็นการยากยิ่งที่ผู้คนจากต่างถิ่นที่ไม่ชำนาญทางจะเข้าไปถึงได้การเดินทางไปปางซายต้องเดินด้วยเท้าและอาศัยม้าต่างบรรทุกเสบียงสัมภาระลัดเลาะไปตามซอกเขาไหล่เขาข้ามน้ำลำธารที่ไหลเชี่ยวระหว่างทางมีอันตรายนานับประการผู้คนในเมืองปางซายเป็นชาวไทยใหญ่และไทยลื้อที่มีความอดทนขยันขันแข็งดำรงชีพเป็นเกษตรกรทำนาทำไร่หาของป่ากันไปตามประสา ส่วนประเพณีความเชื่อทางศาสนาก็ปะปนกันทั้งพุทธและผี ผีที่น่ากลัวของชาวเมืองปางซายก็คล้ายคลึงกับชาวเมืองอื่นๆคือจะเชื่อกันว่าในป่าดงภูดอยถิ่นถ้ำและตามลำห้วยลำธารจะมีผีป่าผีดงผีถ้ำผีเสือสมิงผีพราย ตามหมู่บ้านก็เชื่อกันว่ามีผีปอบผีโพงผีกระสือแทรกสิงอาศัยอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน และ ยังมีผีอีกประเภทหนึ่งที่ชาวเมืองปางซายต่างหวาดกลัวกันมากผีประเภทนี้เป็นผีลี้ลับที่ไม่ปรากฏบ่อยนักนานๆจะปรากฏขึ้นสักครั้งหนึ่งแต่หากมีขึ้นคราวใดผู้คนทั้งหลายก็จะพากันประหวั่นพรั่นพรึงสะดุ้งผวาไปทั้งเมือง ผีดังกล่าวนี้เรียกกันว่าผีดิบเป็นผีที่เกิดจากผู้คนหญิงชายที่ตายแล้วญาติพี่น้องนำศพไปฝังไว้ไม่ได้เผา มีตำนานความเชื่อบอกต่อกันมาว่าใครก็ตามหากก่อนตายมีความหวงห่วงอะไรอาวรณ์หรือมีความเครียดแค้นพยาบาทอย่างรุนแรง เมื่อสิ้นใจแล้ววิญญาณที่ยังหนาแน่นด้วยความเศร้าหมองนั้นก็จะยังคงแอบแฝงสิงสู่อยู่ในร่างเดิมทำให้ร่างกายไม่เปื่อยเน่าจะนอนนิ่งอยู่ในหลุมในโพรงใต้ดินพอตอนกลางคืนสบโอกาสก็จะผุดลุกออกมาเดินทื่อไปตามหาคนที่ฝังใจผูกพัน ผีดิบเหล่านี้มีอาถรรพ์รุนแรงแม้ว่ามันจะไม่ได้เข่นฆ่าทำร้ายผู้คนที่ไม่ใช่คู่เวรของมันโดยตรงแต่พลังของมันก็มีมากสามารถทำให้ผู้คนเจ็บไข้ได้ป่วยบางรายก็ถึงตายได้ดังนั้นหากในหมู่บ้านตำบลใดเกิดมีคนป่วยไข้ถึงแก่ความตายติดต่อกันหลายคนอย่างผิดปกติชาวบ้านทั้งหลายก็มักจะสงสัยว่าอาจจะเกิดจากอำนาจของผีดิบจะต้องพากันไปเฝ้าสังเกตตรวจดูตามหลุมฝังศพในป่าช้าว่าหลุมใดมีรูมีโพรงหากพบเจอก็จะรีบขุดขึ้นมาเมื่อพบว่าศพนั้นยังไม่เน่าไม่เปื่อยยังมีร่างกายเอิบอิ่มสมบูรณ์ดีอยู่ก็จะเชื่อกันว่านั่นคือผีดิบจะเก็บฝังต่อไปไม่ได้เป็นเด็ดขาดจะต้องรีบขุดขึ้นมาแล้วเผาทำลายด้วยไฟทันที นี้เป็นวิธีที่จะกำจัดอาถรรพ์ของผีดิบให้หมดสิ้นไปณเมืองปางซายแห่งนั้นมีหมู่บ้านเล็กๆหมู่หนึ่งตั้งอยู่ในหุบเขา มีชายหนุ่มและหญิงสาวเป็นสามีภรรยากันปลูกกระท่อมอยู่สามีชื่อหนานปา ภรรยาชื่อโบไลเป็นคนยากคนจนประกอบอาชีพเกษตรกรรมในฤดูฝนพอเข้าฤดูหนาวเก็บเกี่ยวพืชผลแล้วก็จะเที่ยวหารับจ้างทั่วไปไม่เลือกงาน หนานปากับนางโบไลใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้ประมาณ2 ปีเศษมีความรักความผูกพันห่วงหาอาทรกันและกันอย่างลึกซึ้ง ต่อมาเมื่อนางโบไลตั้งท้องได้ประมาณ4 เดือนหนานปาได้ปรึกษากับเธอขึ้นว่า โบไลน้องพี่อีกไม่กี่เดือนลูกน้อยของเราก็จะคลอดออกมาแล้ว แต่เรายังไม่มีเงินไว้ซื้อสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นในวันนั้นเลยพี่นึกคิดกังวลใจเหลือเกิน ไม่อยากให้น้องและลูกของเราต้องลำบาก หนานปาพูดแล้วก็ทอดถอนใจนางโบไลก็รับรู้ถึงความรักความห่วงใยของสามีเธอจึงปลอบประโลมขึ้นว่า พี่จ๋าพี่หนานปา พี่อย่าคิดมากเลยทุกวันนี้แม้เราจะยากจนแต่เราก็ไม่ถึงกับอดอยากหรอกจ้ะพี่ข้าวปลาของเราก็มีบ้านก็มีเสื้อผ้าก็มีเราถักทอได้เอง ลูกเกิดมาคงไม่ลำบากมากนักหรอก แต่เราไม่มีเงินเราต้องหาเงินมาสำรองไว้นะโบไลพี่ไม่อยากให้น้องและลูกต้องลำบากพี่ตัดสินใจแล้วพี่จะไปหาเงินพี่รู้ข่าวว่านายฮ้อยกองวัวต่างขนสินค้าที่เมืองหมู่เจไปเชียงรุ่งเชียงตุงเขาขาดคนงานอยู่ 2-3 คนเขาให้เงินค่าแรงดีพี่อยากจะไปกับเขา พี่อยากได้เงินมาเตรียมไว้สำหรับลูกที่จะเกิดมา นางโบไลใจหายวาบเมื่อได้ยินสามีพูดเธอรีบห้ามว่า พี่หนานปาอย่าไปเลยเชียงรุ่งเชียงตุงอยู่ไกลหนทางเป็นป่าดงน่ากลัวน้องเคยได้ยินเขาเล่าลืออยู่บ้านเถอะพี่ถึงจะยากจนเพียงใดน้องก็ทนได้ขอให้มีพี่อยู่ใกล้ๆเท่านั้นอีก5 เดือนน้องก็จะคลอดแล้วพี่จ๋าอย่าไปเลย นางโบไลห้ามสามีด้วยความห่วงใยแต่นานป่าพูดว่า โบไลกองวัวต่างไปส่งของที่เชียงรุ่งเชียงตุงเที่ยวไปและเที่ยวกลับใช้เวลาเพียงแค่4 เดือนน้องยังไม่ทันคลอดกลับมาแล้วเราจะมีเงินรับขวัญลูกน้อยของเรานะน้องนะ นานป่ายังคงมุ่งหวังด้วยความเชื่อมั่นแม้บัวไลจะขัดจะทัดทานแต่นานป่าก็ไม่ยอมพูดกันหลายครั้งหลายหนเข้าก็ทะเลาะกัน จนในที่สุดนางโบไลก็ต้องยินยอม วันที่หนานป่าออกเดินทางเป็นต้นฤดูหนาว นางโบไลจะเตรียมข้าวสารพริกแห้งเกลือและปลาตากแห้งห่อพันอย่างมิดชิดให้ไปกินกลางทางจนเต็มย่าม เดินตามไปส่งจนสุดทางหน้าหมู่บ้านแล้วพูดย้ำสั่งทั้งน้ำตาว่า พี่หนานปาไปแล้วก็รีบกลับมาภายใน4 เดือนนะกลับมาให้ทันก่อนที่น้องจะคลอด บัวไลอย่าห่วงเลยพี่จะกลับมาให้ทันขอให้น้องอดทนรอคอย นางโบไลโอบกอดสามีเป็นครั้งสุดท้ายกอดแน่นแล้วก็สะอื้นให้ กอดนานไม่ยอมปล่อยจนหนานป่าต้องค่อยๆดึงมือของเธอออก แล้วตัดใจสะพายย่ามใส่เสบียงเดินก้มหน้าจากไปนางโบไลก็ยืนร้องไห้มองตามหลังสามีอย่างอาวรณ์ เสียงอีกาหลายตัวร้องแว่วมาจากบนท้องฟ้า ว่ากา กา กา เสียงเส่งแซ่ นางโบไลแงนคอมองดูเห็นพวกมันหลายสิบตัวกางปีกสีดำบินวนเวียน หญิงชาวปางทรายซึ่งกำลังตั้งท้องและสามีต้องเดินทางจากไกลรู้สึกใจหายห่อเหี่ยวลงอีกในฉับพลันมันเป็นลางร้าย โอ้มันเป็นลางร้ายเธอคิดเช่นนั้นแล้วก็บังเกิดความสะดุ้งหวาดหวั่นจนสั่นเทาไปทั้งตัว เมื่อสามีจากไป นางโบไลก็มีแต่ความเงียบเหงาว้าเหวจิตใจเลื่อนลอยห่วงหาทุกวันคืนเธอเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านไม่เคยออกไปสุงสิงพูดคุยกับใครๆวันเวลาผ่านพ้นไปจนกระทั่งเดือน3ปลายฤดูหนาวครรภ์ของเธอก็โตขึ้นโตขึ้นได้ประมาณ 7-8 เดือนใกล้จะคลอด นางโบไลเฝ้ารอคอยหนานป่าด้วยใจจดจ่อหวาดหวั่นเฝ้าแต่คิดคำนึงอยู่เดียวดายว่า พี่หนานปา เมื่อไหร่จะกลับมา เมื่อไหร่พี่จะกลับมา ตอนกลางคืนดึกดื่นลมหนาวพราวพัด ประตูบ้านถูกลมกระแทกกระทบดังกุกกักกุกกักนางโบไลผวาตื่นใจเต้นแรง หลงดีใจคิดว่าสามีกลับมาเธอร้องอุทานว่า พี่หนานปา พี่หนานปา แต่เรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีเสียงตอบมีแต่เสียงลมพัดอู่วิวพัดผ่านกระแทกบานประตูเพื่อนบ้านหลายคนพากันมาเยี่ยมยามอย่างห่วงใย นางโบไลก็ร้องไห้สะอื้นเป็นที่น่าเวทนาสงสารของคนที่มาเห็นพากันปลอบโยนเธอว่า โบไลเอ้ยเจ้าหนานปามันคงกำลังเดินทางกลับมา หนทางมันไกลมากเจียงตุงเชียงรุ่งหมู่เจปางทรายมีแต่ป่าแต่ดงทั้งนั้น ฉันกลัวว่าพี่เขาจะกลับมาไม่ทันตอนฉันคลอด นางโบไลบอกถึงความกังวลในใจของตน โบไลหากหนานปากลับมาไม่ทันพวกเราจะคอยดูแลเธอเองเพื่อนบ้านต่างรับรองให้กำลังใจ เวลาผ่านพ้นไปอีกจนถึงกลางเดือนห้า ค่ำวันหนึ่งนางโบไลก็ปวดท้องจะคลอดลูกหนานปายังไม่กลับมาชาวบ้านทั้งหญิงชายก็กูลีกูจอมาช่วยกันเต็มบ้าน เธอคลอดยากกว่าจะคลอดได้ก็เที่ยงคืนพอคลอดออกมาแล้วลูกของเธอก็ตาย และอีกไม่ถึงชั่วโมงต่อมาเธอก็ตายตามลูกไปเพราะตกเลือดไม่มีใครช่วยได้เลยก่อนที่เธอจะสิ้นใจเธอได้แต่พร่ำเพ้อถึงสามีว่า พี่หนานปา พี่หนานปา เพ้ออยู่อย่างนี้พอขาดคำก็ขาดใจ เป็นภาพที่น่าเศร้าสลดของเพื่อนบ้านทุกๆคน ชาวบ้านพากันเอาร่างของเธอและลูกไปฝังรวมกันไว้ที่ป่าช้าบนดอยทันทีในวันรุ่งขึ้นไม่เก็บไว้นาน เพราะถือกันว่าหญิงที่ออกลูกตายที่เรียกว่าตายมารนั้นมักจะมีอาถรรพ์แรงกล้าซึ่งก็เป็นความจริงอย่างที่หลายคนคิดเพราะหลังจากนั้นไม่นานผ่านไป15วันก็มีบางคนได้เห็นสิ่งผิดปกติที่กระท่อมร้างคือในยามดึกสงัดจะมีแสงไฟริบรีริบรีอยู่ภายในคล้ายมีคนไปอาศัยอยู่ชาวบ้านต่างพากันสงสัยพูดถามกันและกัน ใครไปทำอะไรที่บ้านของนางโบไลกับหนานปา นั่นน่ะสิหรือว่าพวกดูดฝิ่นจะแอบไปดูดฝิ่นที่ในบ้านร้างหลังนั้น วันต่อมาจึงชักชวนกันไปดูในตอนกลางวัน เมื่อไปถึงก็ต้องประหลาดใจ เพราะไม่เห็นร่องรอยว่าจะมีคนเข้าไปดูดฝิ่นหรือว่าเข้าไปหลบอาศัยอยู่เลย ตรงกันข้ามบ้านกลับสะอาดสะอ้านข้าวของถูกจัดเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อย เอ๊แล้วตอนกลางคืนใครเข้ามาจุดไฟกันนะ ชาวบ้านต่างพากันพิศวง แล้วคืนต่อมาก็มีคนแลเห็นแสงไฟริบรีริบรีในบ้านร้างนั่นอีก คนหนุ่มชาวบ้านที่ใจกล้าจึงชักชวนกันไปแอบดู ทันทีที่ได้เห็น คนหนุ่มกลุ่มนั้นก็ต้องสะดุ้งเฮือกใจหายวาบ เพราะคนที่เดินไปเดินมาอยู่ในบ้านนั้นคือนางโบไลที่ตายไปแล้ว ทุกคนแลเห็นเธอชัด นางโบไลยังเป็นคน เธอกวาดบ้านกวาดเรือน ถูบ้านถูเรือน เสียงลูกของเธอก็ร้องไห้อูแวอูแวดังแว่วมา ผีผีนางโบไล คนกลุ่มนั้นใจหายไม่อยากจะเชื่อในสายตา ชาวบ้านคนอื่นๆเมื่อรู้ข่าว ต่างก็พากันหวาดผวาโจษจันกันไปทั่วว่า ผีนางโบไลกลับมาอยู่ที่บ้าน มันรอคอยสามีของมัน และนับตั้งแต่นั้นมาผู้คนก็พากันสะดุ้งกลัว แม้กลางวันก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปที่บ้านร้างหลังนั้นกันเลย กลางคืนยามดึกหากใครมองไปก็จะเห็นแสงไฟริบรีริบรีสว่างวอมแวมเห็นแล้วก็พากันขนลุกด้วยความหวาดกลัว ในที่สุดหัวหน้าบ้านก็ตัดสินใจประชุมลูกบ้านพูดปรึกษาหารือกันว่า พวกเราทั้งหลายผีนางโบไลมันเฮี้ยนเหลือเกินหรือว่ามันจะเป็นผีดิบ มันจึงมาจุดตะเกียงกวาดบ้านกวาดเรือนรอคอยสามีของมันอยู่ นั่นน่ะสิหรือมันจะเป็นผีดิบอย่างที่ว่าอย่ามัววางใจกันอยู่เลยไปดูกันให้รู้แน่เถอะเดี๋ยวจะสายเกินไปแก้ไขไม่ทันนะ ตกลงกันดังนั้นแล้วพวกผู้ชายในหมู่บ้านหลายคนก็พากันไปที่ป่าช้า เมื่อไปถึงทุกคนก็ต่างผวาเพราะเห็นข้างๆหลุมของนางโบไลมีโพรงขนาดใหญ่ปรากฏอยู่ ใช่แล้วเป็นอย่างที่คิดไว้จริงๆนางโบไลมันเป็นผีดิบมันรอคอยเจ้าหนานปาสามีของมัน หัวหน้าบ้านจึงให้ลูกบ้านขุดดูเมื่อขุดลงไปก็พบร่างของโบไลและลูกน้อยนอนอยู่ในโลงรูปร่างหน้าตาเนื้อตัวยังอิ่มเอิบคล้ายนอนหลับไปเท่านั้นไม่เน่าเปื่อยแต่อย่างใด เมื่อได้ประจักษ์แก่สายตาทุกคนก็ไม่รอช้ารีบช่วยกันยกร่างของเธอและลูกขึ้นมาหาฟืนแห้งมากองทับถมแล้วจุดไฟเผาจนมอดไหม้ท่ามกลางความโล่งอกโล่งใจของทุกๆคน เมอเมืองฟ้านะนางโบไล เมอเมืองฟ้านะอย่าห่วงอะไรใดๆอีกเลย ชาวบ้านต่างพูดส่งวิญญาณบอกให้นางโบไลไปสู่แดนสวรรค์เมืองแมน แต่นางโบไลไม่ยอมไปเธอยังคงห่วงหาหนานป่าสามีของเธออยู่ไม่จางหายตอนกลางดึกสงัดหลายวันต่อมา ก็มีคนได้เห็นแสงตะเกียงริบหรี่ริบหรี่ขึ้นมาในบ้านร้างของเธออีกเป็นรูปเงาของโบไลอุ้มลูกน้อยกวาดบ้านกวาดเรือนบางครั้งลูกของเธอก็ร้องไห้เสียงเยือกเย็นวังเวงแว่วมา กลางเดือนหกบ่ายวันหนึ่งพระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยแบกกลดสะพายบาทเดินธุดงค์จาริกไปถึงหมู่บ้านในหุบเขาเขตเมืองปางซายแห่งนั้นท่านปักกลดใต้โคนไม้ใหญ่ใกล้หมู่บ้าน ชาวบ้านเมื่อได้เห็นท่านก็พากันดีอกดีใจ ไม่สูงค่าเจ้าบุญไม่สูงค่าดีใจเหลือเกินที่ท่านเดินทางมาโปรดพวกเฮา พวกเฮาในหมู่บ้านนี้กำลังเป็นทุกข์นอนผวากันทุกคืนแล้วชาวบ้านต่างพากันพูดเล่าเรื่องลี้ลับของผีนางโบไลให้ท่านฟัง ท่านเจ้าบุญมีอาคมขับไล่มันไหมช่วยขับมันไปจากหมู่บ้านของพวกเฮาหน่อยมันเป็นผีดิบเผามันแล้วแต่วิญญาณของมันก็ยังวนเวียนไม่ยอมจากไปเลย วิญญาณตนนั้นทำร้ายพวกโยมหรือพระภิกษุหนุ่มถาม ไม่ทำร้ายแต่พวกเขากลัว ชาวบ้านต่างโอดครวญพระภิกษุหนุ่มก็ปลอบโยนโดยให้มนต์คาถา5 คำแก่ชาวบ้านทุกๆคนไปท่องคาถานั้นมีดังนี้ พุทโธ เมนาโถ5 คำจำง่ายชาวบ้านต่างดีใจสวดท่องกันไม่นานก็จำขึ้นอกขึ้นใจกันทุกๆคน ท่องก่อนนอนทุกคืนนะให้กราบหมอน3 หนตั้งใจรำลึกนึกถึงพระเจ้าพาราแล้วท่องพระคาถา9 จบก่อนเข้านอนพระภิกษุหนุ่มแนะนำชาวบ้านในหุบเขาปางทราย สาธุพระคุณเจ้าสาธุ ชาวบ้านทั้งหลายต่างประนมมือรับคำด้วยความปิติยินดีคืนนั้นชาวบ้านทุกครัวเรือนต่างพากันกราบหมอนรำลึกนึกถึงพระเจ้าพาราแล้วท่องคาถา9 จบว่า พุทโธเมนาโถ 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 เรื่อยไปแล้วจึงเข้านอน ตอนดึกดื่นเที่ยงคืนพระภิกษุหนุ่มยังคงนั่งสวดมนต์ภาวนาท่านแผ่เมตตาอุทิศผลบุญให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายท่านแผ่ไปโดยไม่ได้มีประมาณแล้วช่วงสุดท้ายก็นึกถึงดวงวิญญาณของนางโบไล วิญญาณห่วงที่รอคอยสามีตนนั้น พระภิกษุหนุ่มเข้าฌานอธิษฐานจิตแผ่เมตตาให้แก่นางโบไลด้วยจิตใจกรุณาพลังแห่งเมตตาฌานของท่านเป็นประดุจแสงจันทร์ที่ส่องสว่างเยือกเย็นฉายฉานเปล่งประกายเจิดจ้าดลใจให้ดวงวิญญาณทุกข์ของนางโบไลได้แลเห็นและเกิดความศรัทธาเลื่อมใสอย่างท่วมท้นเธออุ้มลูกน้อยเดินร้องไห้เข้ามาหมอบกราบพูดสะอื้นเล่าว่า ไม่สูงค่าพระคุณเจ้าเฮาทุกข์เหลือเกินเฮารอคอยสามีของเฮาสามีของเฮาจากไปกับกองวัวต่างนานแล้วไม่กลับคืนมา โยมโบไลตัดใจเสียเถอะหนานป่าสามีของโยมเขาไม่กลับมาแล้วเขาไปดีแล้วยังเหลืออยู่แต่โยมเท่านั้น พระคุณเจ้าขาพระคุณเจ้าหมายความว่าอย่างไรพี่หนานป่าสามีของเฮาไปไหนทำไมเขาไม่กลับมา ดวงวิญญาณของโบไลคร่ำครวญสะอื้นด้วยความเสียใจ โยมโบไลฟังนะหนานป่าสามีของโยมเขาเป็นคนดีเขารักและห่วงโยมมากขณะที่เขาเดินทางกลับมากับกองวัวต่างถึงเวียงเชียงรุ่งเขาป่วยหนักด้วยไข้ป่าและเสียชีวิตที่นั่นแต่ก่อนสิ้นใจเขาแลเห็นยอดพระเจดีย์ทองกลางเมืองเขาน้อมใจบูชาด้วยความเลื่อมใสเคารพบัดนี้ดวงวิญญาณของเขาได้ไปเกิดอยู่ณแดนดาวดึงส์สวรรค์แล้วโยมอย่าหลงรอคอยเขาอยู่ที่นี่เลยไม่มีประโยชน์แต่อย่างใด โธ่พระคุณเจ้าขาจริงหรือนี่พี่หนานปาตายแล้วเหรอโธ่เอ๋ยพี่หนานปา พี่หนานปา ผีนางโบไลคร่ำครวญด้วยความอาลัยอาวรณ์ โยมโบไลอย่าร้องไห้เลยตายจากกันแล้วไม่มีวันฟื้นกลับมาพบกันได้หรอก พระคุณเจ้าขาเฮาอยากไปหาพี่หนานปา เฮาจะไปหาพี่หนานปา จงช่วยบอกทางเฮาด้วยเจ้าค่ะดาวดึงส์ไปทางไหนเจ้าขาไกลเพียงใดเฮาก็จะอุ้มลูกน้อยตามไป ดวงวิญญาณรักของโบไลประนมมือวิงวอนถาม พระภิกษุหนุ่มผู้เดินทางมาเพื่อสงเคราะห์เธอได้ยินได้ฟังดังนั้นก็พูดขึ้นว่า โยมโบไลหากโยมอยากจะไปแดนดาวดึงส์โยมต้องขอถึงพระไตรสรณคมและสมาทานศีลห้าทำใจให้เลื่อมใสในองค์พระเจ้าพาราคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จากนั้นก็จงตั้งจิตอธิษฐานขอเดินทางไปสู่ดาวดึงส์หากทำอย่างนี้ความปรารถนาของโยมก็จะสำเร็จได้โยมจะไปสู่แดนดาวดึงส์และพบกับสามีของโยมคือหนานปา พระคุณเจ้าขาพระคุณเจ้าโปรดบอกไตรสรณคมและให้ศีลแก่เฮาเถอะเฮาจะรับและทำตามคำสอนของท่านได้โปรดเถอะ โบไลกระตือรือร้นดีอกดีใจจนสุดพรรณนา ถ้าเช่นนั้นขอให้โยมจงสำรวมใจเถิดแล้วกล่าวสมาทานตามคำอาตมานะ พระภิกษุหนุ่มผู้ทรงฌานกล่าวสอนไตรสรณคมและศีลห้าประการให้เธอน้อมนำเข้าสู่ดวงใจ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ท่านว่านำเรื่อยไปจนกระทั่งถึงบทศีลห้าทั้งห้าประการ นางโบไลก็น้อมพูดและรำลึกตามด้วยความศรัทธาเลื่อมใส เธอตั้งจิตอธิษฐานขอเดินทางไปสู่ภพภูมิแห่งดาวดึงส์ ด้วยพลานุภาพแห่งพระรัตนตรัยอันประเสริฐสุดและด้วยอานิสงส์แห่งศีลอันผ่องใส พลันดวงจิตดวงวิญญาณของเธอก็พ้นจากวิบากกรรมเลื่อนภพภูมิเป็นนางเทพธิดาผู้งดงามในบัดดล น้อมกราบไหว้พระภิกษุหนุ่มด้วยความเคารพสุดหัวใจ พระคุณเจ้าขอบพระคุณขอบพระคุณเจ้าข้านางเทพธิดาโบไลกราบแล้วก็เลื่อนลอยสู่พิภพดาวดึงส์รัศมีส่องประกายเจิดจ้าพุ่งสูงขึ้นสูงขึ้นเป็นภาพที่น่าอัศจรรย์ พระคุณเจ้าขา พระคุณเจ้าบุญคุณของท่านเฮาจะไม่ขอลืม เสียงอันไพเราะสดใสอย่างสุขใจของเธอดังแว่วมา พระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยหยุดพักปักกลดโปรดชาวบ้านในหุบเขาเขตปางทรายเป็นเวลา3 วันสั่งสอนให้สาธุชนเข้าถึงพระรัตนตรัยและสมาทานศีลกันถ้วนหน้า ครบ3 วันแล้วท่านก็แบกกลดสะพายบาตรอำลาไปชาวบ้านหมู่นั้นทั้งหลายต่างซาบซึ้งใจในคำสอนของท่านแต่ แม้ท่านจะจากไปแล้วคำสอนของท่านยังคงอยู่ชาวบ้านทุกคนก่อนจะเข้านอนก็จะประนมมือน้อมไหว้กราบหมอนและต่างสวดภาวนาว่า พุทโธเมนาโถ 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 สวดกันอยู่อย่างนี้ไม่เคย ลืม